อยู่ดีๆก็มาเป็นนักวาดการ์ตูนที่ต้องร้องเพลงด้วย วันนี้จะมาเล่าจุดเริ่มต้นที่ทำก๊อกแก๊กให้ฟังนะครับ อันนี้คือใช้เสียงตัวเองเลยไม่ได้พากย์การ์ตูน ตัวก๊อกแก๊กอะเราทำมาหลายแบบมากเลยกว่าจะลงตัว ถ้าใครทันช่วงแรกๆอะน้องจะเป็นแบบขาลีบนิดนึง มีความแบบขาดสารอาหาร หลายคนก็คิดว่ามันดีไซน์มาจากไอ้นั่นใช่ไหม ที่จริงมันคือผมแสกกลางเฉยๆนะ ชื่อก๊อกแก๊กก็คือมาจากก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเราว่าชื่อมันดูฟังดูไม่กดดันดีอะแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคำว่าแก๊กอะมันไปพ้องกับคำว่าแก๊กมุกตลกพอดี ช่วงแรกอะก็จะเป็นการ์ตูนแก๊ก3ช่องอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งก็เริ่มลองเป็นคลิปดูครับ เราก็ลองพากย์เสียงดู มีคนถามมาว่าก๊อกแก๊กเนี่ยพากย์กี่คน ก็คือคนเดียวนะครับ <laughs> ด้วยความทุนต่ำในช่วงแรกก็แบบลองเปลี่ยนเสียงไปเรื่อย อันนี้ T-Rex ส่วนอันนี้ T-Rex บ้าบอ ด้วยความที่เราชอบแต่งเพลงอยู่แล้วอ่ะเราเลยแบบทำให้2ตัวนี้มันร้องเพลงได้เลยดีกว่า อันที่คนจะจำได้มากๆเลยคือเพลงเรามีแครอทนะกับเพลงไข่ดาวครับ เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามันไข่ดาว เรามันไข่ดาว ส่วนตัวเราชอบงานที่มีสปอนมา tie-in มาก เพราะว่าเราจะได้แต่งเพลงแบบที่ปกติเราไม่แต่งอ่ะ แบบเพลงโยงเรื่องเข้าอาหารแมว โยงเรื่องเข้าโยเกิร์ตอะไรเงี้ยครับ
จะมีสูตรไหน คำนวณค่าแรงต้านเพราะว่าเธอนั้นน่ารักเกินต้านทานต้องแทนสูตรไหนถึงจะได้เป็นตัวแปรในสมการ
อันเนี้ยจะชอบเป็นพิเศษเลยคือเราเอาเรื่องที่เราคุยกับลูกค้ามาแต่งเพลงเลย อยากทำโฆษณาสักอันพอทำได้ไหม ได้เลยครับพอดีตอนนี้หมุนเงินไม่ได้ อันดับแรกขอเห็นสินค้าขึ้นมาไวๆ ขึ้นไวๆแบบนี้ใช่ไหม เอากวนหรือไง เราก็มีโอกาสเอาก๊อกแก๊กออกมาเจอโลกภายนอกบ้าง เพจข่าวรายการทีวี อันนี้ก็มีไปพูดแชร์ประสบการณ์ในงาน iCreator นะครับ อันนี้คือทำทรง <laughs> เป็นฉลาด แล้วก็มีไปออกงาน Art Market มา อันนี้ชอบมากครับ เพราะว่าได้เจอคนที่ติดตามเราแบบตัวเป็นๆเลย เราก็ทำ merch ต่างๆมา ส่วน standee ก็โดนดอยไปเรียบร้อยแล้วครับ ใครที่เอาไปนะเห็นคลิปนี้ก็เอามาคืนนะ ก๊อกแก๊กก็มีติ๊กเกอร์นะฮะ อันนี้ไปหาได้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำบ่อยแล้วเพราะว่าปวดหลัง หลังจากทำเพจมาหลายปีก็เริ่มมีคนเห็นแววครับ ได้มี feel เป็นตัวแทนหมู่บ้าน ได้มีธงมีถ้วยกับเขาบ้าง ขอบคุณ Thailand Social Award นะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรหรือว่ามีตรงไหนอยากถามเพิ่มก็คอมเมนต์ไว้ได้ ตอนนี้ก็มีไอเดียที่อยากทำเพลงจริงจังในเพจก๊อกแก๊กเหมือนกันครับ ยังไงก็ขอฝากก๊อกแก๊กด้วย จะมีอะไรใหม่ๆมาเพียบเลย ถ้าไม่ขี้เกียจ